สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Front Sight THAILAND ครับ วันนี้เรามีสาระสำคัญมาฝากนะครับ สาระที่ว่าก็คือ นี่เลย Upper Receiver นะครับ หรือว่าโครงปืนส่วนบนนะครับของ AR15 ต้องบอกงี้ก่อนว่า ในเมืองไทยตอนนี้เรามีAR15 ที่เป็นแพลตฟอร์มและเป็นปืน AR15 เนี่ยเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น.22 เป็น 9 มม. .45 5.56 นะครับ แล้วก็ยังมีแบบแตกย่อยไปอีกก็จะเป็นพวก.17 5.7 อะไรพวกนี้มีเยอะมากนะที่ถูกกฎหมายนะ เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้า upper เนี่ยที่เป็น upper ธรรมดาเนี่ยให้มากับปืนเลย ตรงเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ท่านที่มีปืนอยู่จะสังเกตว่ามันมีสัญลักษณ์มีตา บ้างก็เป็นสามเหลี่ยม บ้างก็เป็นรูกุญแจ บ้างก็เป็นสี่เหลี่ยม มีเยอะไปหมดมันคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ผมเตรียมข้อมูลมาแล้วว่าไอ้พวกสัญลักษณ์ทั้งหมดเนี่ย มันคืออะไรท่านจะได้รู้แล้วไปคุยกับเขาได้ ไม่ต้องไปโมเมว่าเฮ้ยมันของอันนี้นะ มันของอันนี้นะอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเดี๋ยวท่านดูคลิปนี้จบ จะเข้าใจเลยว่าอ๋อไอ้พวกสัญลักษณ์พวกเนี้ยมันคืออะไร มาดูกัน ครับตอนนี้ก็คือ upper ที่ผมบอกไปนะครับ upper ที่แบบคาใจมากพอดีถามพี่เจ้าของละ upper ตัวนี้คือ upper จากปืน CMG .22 ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับพอดีพี่เขาอยากจะถอดละเอียดทุกชิ้นส่วนนะก็เลยได้มีโอกาส หยิบเจ้า upper เนี่ยมาพูดถึงกัน สัญลักษณ์ที่บอก ตัวนี้ก็คือนี่สัญลักษณ์ตัว A ตัวนี้ผมก็ถามพี่เจ้าของว่าเฮ้ยมันคือสัญลักษณ์อะไรเขาบอกว่า อ๋อมันคือสัญลักษณ์ของ Arrow Position ผมบอกอ้าวแล้วปืนพี่ปืน CMG เขาบอกอ๋อก็ Arrow CMG มันซื้อ Upper จาก Arrow ไง แล้วก็เอามาประกอบขายผมบอกเฮ้ย ไม่ใช่ละทำความเข้าใจใหม่ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับมันเป็นสัญลักษณ์ forging ก็คือสัญลักษณ์การทุบขึ้นรูปที่อเมริกาเนี่ยมันมีอยู่ 3-4 โรงงานใหญ่ๆที่ทุบขึ้นรูป upper แล้วก็ส่งขายตาม ร้านปืนต่างๆเช่น CMG Springfield Colt Arrow เองด้วยนะครับ แล้วก็ยังมียิบย่อยอีกบริษัทปืนที่อเมริกามีเยอะมาก แต่ว่าโรงงานที่ผลิต upper เนี่ยมันมีแค่ไม่กี่โรงงาน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ อย่างอันนี้มันไม่ใช่ Arrow อันนี้ถ้าเรามองดีๆ มันคือ ตัวสามเหลี่ยมนะครับนี่ สามเหลี่ยมกับตัว H สามเหลี่ยมกับตัว H เนี่ย สามเหลี่ยมมันคือตัว A ตัว H เนี่ย สามเหลี่ยมตัว H นั่นหมายความว่าอันนี้คือมาจากโรงงาน Uncle Harvey ไม่ใช่ Arrow นะครับ Uncle Harvey ก็คือโรงงานที่ผลิต Upper ดิบ พอแล้วมันปั๊มขึ้นรูปปุ๊บ มันก็จะมีสัญลักษณ์นี้มาเลย แล้วก็ใครจะซื้ออันนี้ก็เอาไปประกอบปืนก็ซื้อไป Uncle Harvey เนี่ยผลิต Upper ปุ๊บSpringfield ก็ซื้อไป Arrow Precision ก็ซื้อไป CMG ก็ซื้อไปนะครับ ซื้อไปปุ๊บก็ไปกัดขึ้นรูป เพราะตอนแรกมาเนี่ยมันจะเป็น Upper แบบปั๊มดิบมาเลยสีอลูมิเนียม ตันๆมาเลยแล้วก็ไปขุดนะ ไปกัด เดินงาน CNC อะไรต่ออะไรให้มันออกมาเป็น Upper Complete นะ แล้วก็ไปประกอบปืนแล้วก็ขาย อย่างแรกก็คือ ตัว A สามเหลี่ยมกับตัว H นี่คือ Uncle Harvey สัญลักษณ์ที่ 2 ที่เราเจอกันได้บ่อยในเมืองไทยก็จะเป็นรูกุญแจ ก็จะเจอจากปืน CMG เหมือนเดิม นะรูกุญแจนั้นก็คือบริษัทเซโร่นะครับ ก็อยู่ที่อเมริกาเหมือนกันเซโร่ก็ผลิต upper ผลิต upper ดิบเหมือนกันปั๊มออกมาปุ๊บเป็นรูกุญแจ จะสังเกตว่า รูกุญแจเนี่ยโคก็ใช้ นะ CMG ก็ใช้หมดเพราะว่ามันผลิตกันไม่กี่ที่ อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นที่เราเห็นได้บ่อย อีกอันก็คือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเนี่ยล่าสุดผมเจอใน ตัว Rifle Colt พาณิชย์ AR15 ที่ถูกต้องกฎหมาย ถูกต้องตามกฎหมายครับ เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ และก็ไปเจอในปืนหลวง M4A1 นะ M4A1 ของโคก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน สี่เหลี่ยมเนี่ยมาจากบริษัทBlast Aluminum นะครับ BA นะครับ BAFE นะครับ Blast Aluminum Forging Enterprise จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เลย นะก็คือให้เข้าใจกันว่า Upper ที่เราเห็นเนี่ย Flat Top A3 เนี่ยจริงๆ มันไม่ได้เรียก Upper M4A1 นะ มันคือ Upper ที่มีชื่อว่า Flat Top A3 นะ Flat Top A3 ก็คือรูปทรงแบบนี้แหละ แต่ว่าโรงงานไหนจะผลิตยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง ไปประกอบเอามาขายในปืนยี่ห้ออะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ให้ทุกคนเข้าใจกันว่า ถ้าไอสัญลักษณ์ตรงนี้นะ มันเป็นสามเหลี่ยมก็คือตัว AH Uncle Harvey ถ้าเป็นรูกุญแจก็เป็นโรงงานเซโลนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นโรงงานบาสอลูมิเนียมหรือว่า BA นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเลยล่ะ เฮ้ย มันไม่มีเลย มันไม่มีเลยก็ให้สันนิษฐานว่า บริษัทปืน เขาอาจจะผลิต upper ขึ้นมาเอง นะแต่ว่าการที่ผลิต upper ขึ้นมาเองเนี่ย เขาไม่ได้ผลิตด้วยการทุบการ forging เขาผลิตด้วยการกัดขึ้นรูป เช่นการเอาก้อนอลูมิเนียมมาก้อนหนึ่งแล้วก็เดินกัด อันนี้ก็คือ upper ของ CMG Banshee 9 มม ก็ถูกกฎหมายนะครับอยากล้างทำความสะอาดอีกเหมือนกัน เราก็เลยได้ upper เปล่าๆมาพูดถึงกันมันไม่มีสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือมันเป็น upper เป็นก้อนอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมมาแล้วก็มาเดินด้วยการกัดใสนะครับกัดเครื่องมือแซะใสออกมาจนกลายเป็น upper มันถึงไม่มีสัญลักษณ์แต่ถ้ามันมีสัญลักษณ์ก็ให้เข้าใจเลยว่า มันเป็น upper ที่ผ่านกระบวนการ forging ผ่านการทุบแล้วก็มีโรงงานหลักๆในอเมริกาที่ทำ 3-4 โรงงานอย่างที่ผมได้พูดไป ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมหามาให้เจ้าสัญลักษณ์ ต่างๆสามเหลี่ยมรูกุญแจสี่เหลี่ยมบน upper ที่หาดูในเมืองไทยนะครับพวกปืนต่างๆ AR15 ที่เข้ามาเนี่ยมันมีแบบนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเฮ้ยอ๋อมันคือโรงงานอันนี้ผลิตนะมันคือโรงงานอันนี้ผลิตนะสัญลักษณ์แบบนี้แบบนี้แล้วก็มันบริษัทปืนหรือร้านปืนหรือโรงงานผลิตปืนเนี่ยเขาก็ซื้อมาแล้วก็มาประกอบนะ ก็หลายคนก็คงจะหายสงสัยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป จะเป็นอะไร โปรดติดตามกันครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ครับเราก็มี end credit ให้หน่อยนะครับไอ้เจ้าสามเหลี่ยมหรือตัว A ตัว H เนี่ยก็คือ Uncle Harvey เราจะพูดถึงประวัติของบริษัทนี้กันย้อนไปในปีคริสต์ศักราช 1923 นะครับหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ได้ไม่นานนายฮาโรด บี ฮาวีได้ก่อตั้งบริษัท Harvey Metal Corporation ซึ่งบริษัท Harvey มีความสนใจในอุตสาหกรรมอาวุธยุทโธปกรณ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีเชิงพาณิชย์ใหม่ๆสำหรับการพัฒนาทองเหลืองและอลูมิเนียมนะครับโดยบริษัท Harvey เนี่ยได้เปลี่ยนและพัฒนารูปแบบกระบวนการตีขึ้นรูปของอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ด้วยการตีขึ้นรูปด้วยความร้อน ที่กำจัดรูพุนในเนื้องาน จนกระทั่งปี 1976 บริษัท Harvey ได้ร่วมกับบริษัท Anchor Steel Product กลายมาเป็นบริษัท Anchor Harvey ในที่สุดนะครับหลังจากนั้น 2 ปีบริษัท Anchor Harvey ได้ย้ายไปตั้งโรงงานแห่งใหม่ขนาด 100,000 ตารางฟุตในเมืองฟรีพอร์ตรัฐอิลลินอยส์จนถึงทุกวันนี้ และในทุกวันนี้บริษัท Anchor Harvey ไม่ได้ทำแค่อาวุธยุทโธปกรณ์ อย่างเดียวนะครับยังทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยานยนต์ได้แก่อุปกรณ์ชิ้นส่วนเครื่องบินรถยนต์และนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเครื่องมือทางการแพทย์ได้แก่วาล์วเครื่องช่วยหายใจที่รองขาเป็นต้นส่วนของ Uncle Harvey เนี่ยในเรื่องของการทำยุทโธปกรณ์ทำให้กลาโหมนะครับ ทำส่งชิ้นส่วน M60 AR15 และ AR57 ต่อมา รูกุญแจที่เราเห็นใน Upper นะครับ ก็คือบริษัทเซโรอย่างที่ผมบอกไป ชื่อเดิม Zero Corporation นะครับ เริ่มต้นในปี 1920 เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองแร่ ต่อมาในปี 1970 ถูกกลุ่มบริษัทใหญ่ ชื่อบริษัทมามอนเข้าซื้อกิจการนะครับทำให้ Zero Corporation เป็นบริษัทย่อยของมามอนและเปลี่ยนชื่อเป็น CFP นะครับ ก็คือ
เซโร่ แฟบริเคเต็ด โปรดักส์
ปัจจุบันบริษัทเซโร่ตั้งอยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียในประเทศสหรัฐนะครับ บริษัทเซโร่ก็ไม่ได้ผลิตอุปกรณ์ดิบในการทำปืนอย่างเดียวนะครับ แต่บริษัทเซโร่ก็ยังผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับการบิน ยานยนต์ หน้าไม้ เครื่องมือการแพทย์ ปืนกาพ่นสี อุปกรณ์ดับเพลิง และการป้องกันประเทศเป็นต้นนะครับ ต่อมา upper ที่เป็นสี่เหลี่ยม สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมก็คือ BA อย่างที่ผมบอกไปก็คือบริษัท Brass Aluminum Forging Enterprise บริษัทเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 1934 จนถึงปัจจุบัน เป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับทองเหลืองและอลูมิเนียมที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของสหรัฐ ปัจจุบันบริษัท BA Forging Enterprise ตั้งอยู่ที่ถนนวันด้า เมืองเฟอร์นเดล รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา และเช่นเดียวกันครับ บริษัท BA ก็ไม่ได้ผลิตอุปกรณ์ดิบในการทำอาวุธปืนอย่างเดียว บริษัท BA ยังผลิตอุปกรณ์ต่างๆ เช่นอุปกรณ์ทางการทหาร ยานยนต์ การกีฬา การบิน การอวกาศ การแพทย์ การผลิตไฟฟ้า และการขุดเจาะน้ำมันเป็นต้น